ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะ น้องน้อง ไม่ทราบว่าน้องฝนเคยไปเที่ยวที่สุรินทร์ไหม
บ่อยค่ะ
บ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
ก็จะไปเที่ยวที่อำเภอเมืองค่ะ
อาค่ะ
ช่วงที่มีงานกาชาดประจำปี ช่วงที่มีโชว์ช้างนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ไปที่อำเภอที่มี โลกของช้าง
อา
ศูนย์ฝึกช้าง
ค่ะ
ค่ะ
ของดีเมืองสุรินทร์ก็มีเยอะนะคะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของมหกรรมสินค้าของดีเมืองสุรินทร์กันค่ะจังหวัดสุรินทร์นะคะเปิดงานสุรินทร์
ใช่ค่ะ
Best Product Border Trade Fair นะคะ 2025 มหกรรมสินค้าของดีเมืองสุรินทร์เชื่อมโยงเศรษฐกิจชายแดนค่ะณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะคะหรือสวนใหม่อำเภอเมืองสุรินทร์นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะเป็นประธานเปิดงานสุรินทร์ Best Product Border Trade Fair นะคะ 2025 มหกรรมสินค้าของดีเมืองสุรินทร์เชื่อมโยงเศรษฐกิจชายแดนภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการค้าการลงทุนการบริการและเชื่อมโยงเศรษฐกิจชายแดนปีงบประมาณ 2568 ค่ะเพื่อยกระดับรายได้ลดรายจ่ายและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนักลงทุน ภาคเอกชนและก็หน่วยงานภาครัฐนะคะร่วมพัฒนาความร่วมมือทางการค้าและการลงทุนค่ะ
รวมทั้งเป็นเวทีที่แสดงสินค้าเพื่อสร้างโอกาสทางการตลาด ขยายช่องทางจำหน่าย และเพิ่มขีดความสามารถของสินค้าสุรินทร์สู่ตลาดสากลอย่างยั่งยืนค่ะ โดยงานนี้นะคะจะจัดไปจนถึงวันที่ 4 สิงหาคม ภายในงานมีไฮไลท์สำคัญมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะ มีนิทรรศการเส้นไหม ครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ มีนิทรรศการของดีเมืองสุรินทร์ การค้าชายแดน และภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองสุรินทร์ค่ะ มีการแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปเกษตรชุมชนสุรินทร์ best.com ในโดมแอร์กว่า 200 คูหา รวมทั้งมีสตรีทฟู้ด 20 คูหา ฟู้ดทรัค 4 คันนะคะ รวมกว่า 224 คูหา จากผู้ประกอบการทั้งในจังหวัดสุรินทร์ กลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ และพื้นที่ชายแดนภาคอีสานค่ะ
ค่ะกิจกรรม Business Matching นะคะทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ค่ะกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเช่นช็อปลุ้นโชคนะคะนาทีทองแล้วก็มีกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังทุกวันค่ะการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งออกแบบชุดผ้าไหมแล้วก็ประกวดส้มตำลีลานะคะ การจัดงานในครั้งนี้นะคะสะท้อนนโยบายจังหวัดสุรินทร์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชายแดนควบคู่การยกระดับสินค้าชุมชนท้องถิ่นให้ก้าวสู่เวทีการค้าในระดับประเทศและสากลค่ะ